はい皆さんสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาเจาะลึกเกี่ยวกับตัวละคร Luciano นะครับ ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละคร gunner ที่เน้น hero skill ในการพลิกสถานการณ์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพาเจาะลึกพื้นฐานสำหรับตัวละครนี้นะครับ
あなただけの歴史を。
โอเคสำหรับเซตการ์ดนะครับ เซตการ์ดที่ผมใส่ไปในวันนี้เนี่ยจะเป็นเซตการ์ดที่จะมีการ์ดระยะใกล้หนึ่งใบครับ เพื่อให้ ability ของ Luciano ทำงานนะครับ ซึ่งที่ใส่ไปเนี่ยก็จะเป็นการ stun ระยะไกลนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะสำคัญมากครับ เพราะว่า Luciano มี ability ที่สามารถลด cooldown การ์ดแล้วก็เสริม damage กับการ์ดได้ ซึ่งผมก็มีการ์ดบวกสามพอดีก็เลยใส่ใบนี้ไปนะครับ ส่วนการ์ดอันนี้ครับเป็น stun ล็อกหัว ใบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ เราเนี่ย stun อีกฝ่ายได้โดยอยู่ระยะไกลครับ เนื่องจาก Luciano เนี่ยเป็นตัวละครที่เดินค่อนข้างช้า การที่ใส่การ์ดใบนี้มาเนี่ยมันจะช่วยสามารถ support ทีมได้ค่อนข้างดีครับ ส่วน สอง ใบที่เหลือนะครับจะเป็น barrier barrier เนี่ยสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ถ้าใครจะใช้ stun แบบผมเนี่ยก็แนะนำให้ใส่ barrier ห้าสิบ มานะครับ เพราะว่า barrier เนี่ยสามารถช่วยในการตัดแอนิเมชันการ์ดได้ ถ้าใส่ barrier เขียวเนี่ยมันจะติดแอนิเมชันทั้งสองอันครับ ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบ barrier สองเนี่ยก็สามารถใส่การ์ดประเภทยิงไกลมาเสริมได้ครับ เช่นตีฮิวใบนี้ครับของจี้จัง ก็สามารถใส่มาได้ครับ ส่วนสำหรับเหรียญตัวละครของอย่าง Luciano นะครับ เหรียญที่แนะนำเนี่ยจะแนะนำให้ใส่เป็นเหรียญ speed แล้วก็เหรียญของอ่า damage นะครับ จะแนะนำให้ใส่เป็น สอง เหรียญนี้ hero skill ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า Luciano เนี่ยเป็นตัวที่เก็บ hero skill นานแล้วต่อให้เก็บไวเนี่ย ถ้าเราไม่ใช่สายเรื่องของ spam hero skill เนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่สักเท่าไหร่ครับ เพราะงั้นเหรียญที่ดีที่สุดสำหรับ Luciano ก็จะเป็นเหรียญ damage กับ speed ซึ่งเหรียญ speed มันจะมีผลช่วยให้ Luciano เนี่ยสามารถวิ่งในตอนช่วงหยุดเวลาได้ไกลยิ่งขึ้นครับ ก็จะทำให้สามารถยิงเก็บเขาได้ง่ายขึ้น โอเค เดี๋ยวไปสู่เนื้อหาของคอมโบการ์ดดีกว่าครับ โอเคครับสำหรับคอมโบของ Luciano นะครับ หรือว่าต้องเรียกว่าพื้นฐานของ Luciano นะครับ เปิดเกมมานะครับ ผมจะมีเทคนิคให้เล็กน้อยนะครับ Luciano เนี่ยวิธีการเล่นนะครับ ถ้าคุณอยากเล่นให้เซียนเนี่ย พยายามปรับมุมกล้องให้แบบไม่หันตามนะครับ มันจะเล่นได้ดีขึ้นครับ เวลาคุณกด Hero Skill ถ้าปรับแล้วเนี่ยมุมกล้องมันหันตามใช่ไหมแล้วมันก็มีข้อเสียบางอย่างอยู่ครับ เช่นการหันตามเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยกด Hero Action ยากมากครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเลยแล้วกันครับ อย่างหนึ่งนะครับ Luciano เนี่ยผมเคยอธิบายว่า Luciano เป็นตัวละครที่เดินช้าใช่ไหมครับ เนื่องจากเป็นตัวละครที่เดินช้าเนี่ยแหละครับ มันเลยมีเทคนิคทำให้ Luciano ไวขึ้นก็คือการกด Hero Action แล้วก็ยิงถอยยิงถอยแบบนี้ครับ มันก็จะไวขึ้น ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยก็ต้องพยายามทำกันให้ได้นะครับ เพราะว่านี่คือพื้นฐานสำหรับการเล่นตัวละคร Luciano เลย โอเคครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของคอมโบการ์ดครับ การ์ดเนี่ยสับ stun ปักหัวนะครับ ผมจะแนะนำให้ปักใส่ตัวละครที่เพิ่งกด Hero Skill หรือว่ามี Hero Skill แบบ buff ครับ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นการการันตีว่าเราจะ stun ได้แน่นอน แต่ว่าไอ้เรื่องการ stun เนี่ยคุณก็ต้องกะจังหวะดีๆครับ ถ้าเกิดเขาเป็นตัวละครที่มี Hero Skill นานเนี่ย ต่อให้เราปัก stun ปักหัวเข้าไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ แล้วก็ stun ปักหัวเนี่ยถ้าอยากให้การันตีโดนอีกอ่าการันตีโดนอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้อง stun ใส่ตัวละครที่เพิ่งยึดเสาครับเราไม่ใส่มาเรีย อันนั้นก็จะการันตีโดนนะครับ ซึ่งคุณก็จะได้เห็นในส่วนของเนื้อหาของ gameplay ครับ พอ stun เสร็จแล้วเนี่ยเราก็พยายามยิงครับแล้วก็เปลี่ยนสีธาตุให้ถูก damage จะได้แรงขึ้น ก็จะเห็นนะครับว่า damage ยิงปกติตอนแรกแค่ เจ็ดร้อย แต่พอเปลี่ยนสีธาตุถูกก็จะขึ้นมา หนึ่งพัน เลยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนเนื้อหาสำคัญครับสำหรับตัวละคร Gunner ถ้าเปลี่ยนสีธาตุถูกเนี่ย damage ก็จะรุนแรงมาก โอเค ต่อไปนะครับก็เป็นเนื้อหาของ combo stun คิดว่า combo stun เนี่ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับ ก็คือการกดการ์ดสองใบเราตัดแอนิเมชันการ์ดยิง stun ใกล้ครับ แล้วก็ยิงแบบนี้ต่อไปเลยครับ แล้วก็กดไอ้นี้ครับ เสริม damage หรือไม่ก็กดการ์ด damage ครับ หลังจาก stun เราจะยิงปกติก็ได้หรือกดการ์ดก็ได้ครับ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ จะเป็นในส่วนของเนื้อหาของไอ้นี่ครับ combo hero skill combo hero skill ครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ คือเนื่องจากเนี่ยเราใช้รูปแบบอย่างที่ผมบอกเลยใช่ไหมว่าคือการใช้มุมกล้องแบบไม่หันตาม อันนี้ผมจะมาบอกข้อดีครับ คือคุณกดไปการ์ดแบบนี้นะครับ กดการ์ดปุ๊บกด hero skill ชึบยิงครับ แล้วก็ อันนี้พลาดครับ ขอโทษ โอเคครับ เมื่อกี้พลาดไปหน่อย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมพลาดครับ เมื่อกี้ผมพลาด โทษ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  เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่นะครับ อันนี้คือวิธีการกด Hero Skill นะครับ แบบให้โดนสองตัวนะครับ วิธีการกดก็จะประมาณตรงนี้แล้วกันครับ นี่ ชุบกดเล็งเป้าให้ทันครับ แล้วนี่ก็จะได้สองตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าคุณใช้มุมกล้องแบบไม่หันตามมันก็จะกด Hero Action ง่ายครับ เวลาที่คุณกด Hero Skill แล้ว ก็พยายามนำไปปรับใช้ดูแล้วกันครับสำหรับ Hero Skill ของ Luciano ต้องฝึกนิดนึงครับ ฝึกเรื่องการกด Hero Action เพื่อย่นระยะการเดินทางครับ ก็พยายามต้องฝึกครับ พอใกล้ถึงแบบไฟแล้วเราค่อยหยุดครับ แบบใกล้ถึงเดินเดินทางใกล้ถึงไฟละค่อยหยุดทำการกด Hero Action เพื่อย่นระยะการเดินทางครับ อันนี้ต้องหยุดจริงๆ ไม่สามารถกดได้แบบต่อเนื่องนะครับ ย้ำไว้นะครับ ไม่ใช่กดต่อเนื่องเพื่อย่นระยะการเดินทางเดียว ต้องระวังว่าอีกฝ่ายเขาอาจจะมาล้วงเราด้วยนะครับ โอเคสำหรับ Luciano ก็มีประมาณนี้ครับ ไปสู่เนื้อหา gameplay ดีกว่า โอเคครับสำหรับตานี้นะครับ ก็จะเป็นตาที่ไม่แรกแล้วนะครับ เพราะว่าอัดเยอะแล้ว ซึ่งรอบนี้ก็มีโอนิอ๋อลืมบอกไปนะครับ ผมเล่นใน rank นะครับ ก็อาจจะมีพวกที่แบบมี demon หรือโอนิเข้ามาบ้างนะครับ แต่ก็พอสู้ได้อยู่นิดนึงแล้วครับ รอบนี้ก็จะมีบอลดูดกับลิลิกานะครับ ที่มีเครื่องหมาย demon ชึบโอเค อย่างที่บอกครับ วิธีการเปิดตัวของ Luciano พยายามยิงถอยหลังนะครับ มันจะช่วยได้เยอะครับ แล้วก็ เอช เอส เนี่ยต้องพยายามเก็บพร้อมกับเพื่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่มี เอช เอส ใช้ โอเค ผมถอยไปด้านหลังแล้ว โอ้เกรดยังขึ้นช้าเหมือนเดิมเลย ลิกาจะกด buff Shadow Barrier วานโอเค แต่ไม่ได้วานมากขนาดนั้นเพราะผมไม่มีโอดีนะครับ โอเค ต่อไป stun คู่นะครับ ล็อกหัวกัน เคลียร์หนึ่ง แล้วก็ ชึบ เมื่อกี้มุมกล้องหลอกนะครับ <laughs> อันนี้การ์ดผม cooldown หมดละต้องระวังนะครับ โอเค เคลียร์ ที่กลัวคือบอลดูดครับ เพราะว่า เป็นตัวที่ค่อนข้างยืนถึกได้ดี stun โอเค เคลียร์ครับ การ์ดผมเซตนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ cooldown การ์ดมันค่อนข้างนานครับ แล้วก็การ์ดที่ลด cooldown เนี่ยก็มีแค่ใบเดียว โอเค เคลียร์ ส่วน stun เนี่ยก็ทำอย่างที่ผมเคยบอกครับว่าปักหัวศัตรูไว้ ถ้าคนไหนยึดฐานก็ปักไว้ ไม่ก็ถ้าเขากด เอช เอส อยู่ครับ ก็ปัก อาจจะมีเสียงนกบ้างนะครับ พอดีอัดตอนเช้า มันจะไม่เหมือนวิดีโอปกติทั่วไป นิดนึง อย่างเงี้ย โอเค ปัก โอ้ กด เอช เอส เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายเขาไอ้นี่เรา กด กดเลยก็ได้นะครับ อ้าว ไม่ ไม่ต้องรอเดินถึงฐาน C ก็ได้ครับ อืม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมี เอช เอส ใช้อยู่ แล้วก็รีบยึดนะครับ ห้าวิไม่รู้จะทันป่ะ แต่นี่ก็เป็นฟุตเทจเล็กๆนะครับ โอเค ไม่ทัน
バトルが終わりました。負けちゃいましたね。
โอเคครับ ก็สับ Luciano ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ก็ทั้งหมดสับ Luciano นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอีกเซตหนึ่งแล้วกันครับ อีกเซตหนึ่งจะเป็นเซต ตีระยะไกลนะครับ barrier จะใช้แค่หนึ่งอัน อันนี้จะ damage สูงกว่า แต่ข้อเสียคือมัน ค่อนข้างไม่ค่อย play safe สักเท่าไหร่ อ๋อสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็น เอ่อ หลายตาแล้ว ขี้เกียจพูดแล้ว ตอนนี้เจอ ล็อกซี่นะครับ ก็ต้องระวังตอนท้ายเกม มีแต่ตัวน่าระวัง อ่ายึดเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวตันให้ ยึดยึดเลยก็ได้ครับ ไม่ไม่ต้องพาเขาขึ้นข้างบนก็ได้ครับ มันเคลียร์ยาก ขอร้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค ครบ โอ้แล้วใครพามาเนี่ยอีกตัว ขอทาน โอเค ได้อยู่ ไปไปกันหาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปด้วยทีหลัง ผมไม่มีตันล็อกหัวที่รอบนี้ กันนี่ได้ไหมนะ ตัน โอเค ผมได้ล็อกซี่ครับ ใครก็ได้ โอเค ตันคิรัว เอาเลย เอาฐานเลย เอาฐานเลย เคลียร์เคลียร์อยู่ คนหนึ่งเอาฐาน ปึ๊บ โอเค ฮิวคืนอยู่ เหมือนตอนนี้ผมจะไม่ได้ใช้ เอช เอส เลยนะครับ หาจังหวะเก็บยากมาก ต้องมีคนหนึ่ง ยืนนานกันฐานนะครับ เราต้องมีคนหนึ่งเก็บ เอช เอส เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเก็บ เอช เอส ก่อนนะ ไม่งั้นเจอ เอช เอส Roxy สู้ไม่ได้เลย ยื้อให้หน่อย ยื้อให้หน่อย แทงอะ ยื้อยื้อให้หน่อย ไม่ต้องเดิน ยืนนั่นแหละครับ รอบนี้มีทีมงานนะครับ ก็เลยอาจจะงงๆหน่อย คิรัวกดจริงเดี๋ยวเดี๋ยวตัน โอ้ มันไม่ได้ตันหัว มันไปล็อกอีกตัวนึง ไม่เป็นไร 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 เข้ามา ฮึบ ตัน เคลียร์ เคลียร์เลย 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 ใช้ใช้ได้ อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค เขาออก สิบสามวินะครับ น่าจะชนะแล้วตานี้ สาม สี่ ห้า หก เอช เอส ผมยังไม่มีก็ <laughs> ข้อดีสับเซตนี้ก็คือมี damage เยอะครับ แต่ข้อเสียคือบาง นั่นแหละ สับทั้งหมดสับ Luciano นะครับ อาจจะมีประมาณนี้แหละครับ ตอนต้นเกมสับฉากนี้อาจจะแบบงงๆหน่อย สับตานี้ก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับ เวลาช็อตต้นเกม นั่นแหละ แต่ก็ทั้งหมดสับ Luciano นะครับ ถ้าแบบเป็นคนที่ไม่มีเกรด เอช เอส หรือว่าโดนเขาป่วนก็จะประมาณนี้ครับ สับสาย damage ก็สามารถลองนำไปปรับใช้กันได้ ทั้งหมดมีวันนี้แหละครับ บาย เอาส่วนแล้วผม โอเค โทษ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  เมื่อกี้ผมลืมปิดเสียงในเกมนะ <laughs> ไม่งั้นเสียงมันสะท้อนลืมไปครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นวิดีโอพิเศษนิดนึงนะครับ คือผมจะเล่นภายใน rank สับตัวละคร Luciano นะครับ ซึ่งเซตการ์ดนะครับ ก็จะมีดังนี้เลยครับ สับ stun ล็อกหัวนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะใช้ในกรณีที่อีกฝ่ายเขายึดฐาน แล้วเขาไม่ใส่ barrier นะครับ มันจะช่วยให้แบบเราสามารถทำให้ไฟเนี่ยแบบนี่ครับ แบบนี้ดูดูนี่ด้วยครับ นี่ครับ เห็นไหม มันจะล็อกแบบนี้ครับ ส่วนการ stun อีกใบก็คือ ใช้ยิงแบบนี้ครับ นี่ ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ขอโทษด้วยจริงๆ ปึ๊บ แล้วก็ เอช เอส เนี่ย ต้องเก็บฐานที่เพื่อนเก็บก่อนนะครับ เพราะว่า เอช เอส Luciano เก็บยากมาก ก็เพิ่งอัดวิดีโอแรกเลยนะครับ ก็อาจจะเบลอๆหน่อย เพราะว่าวันนี้ผมอัดตอนเช้ามากเลย แล้วก็กะว่าจะทำวิดีโอนี้ให้เสร็จไวมากครับ โอ้อานิกี้ผม โอ้
上出来
โอเค
味方が倒されてしまいました。
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชึบ เขาเล็งผมไหมเนี่ย ไม่น่าเล็ง โอเค ไม่เล็ง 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 โอเค เคลียร์ครับ ตอนนี้ผมมี เอช เอส แล้วนะครับ อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับ เทคนิค Luciano นะครับ ตะกี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบาย หรือแม้วิดีโอนี้ผมก็อาจจะเอาแถมนะครับ เพราะว่าผมพลาดตอนช็อตแรกอะ อาจจะทำแถมให้ก็ได้ครับ วิดีโอนี้ นี้ใส่ barrier สู้เขาไปเลย โอเค เคลียร์ อันนี้ผมทำให้เขาคิดว่า ผมหนีเขาไม่ได้แน่ๆ โอ้ย ส่วน เอช เอส เนี่ยผมจะใช้ตอนประมาณ สามสิบวิครับ ใช้ตอนท้ายเกม รู้สึกอานิกี้เราจะมาลองการ์ดใหม่นะครับ เพราะว่าเห็นว่าแบบนี้ แล้วก็ฉากเปิดเกมนะครับ พยายามถอยหลังแล้วก็โจมตีครับ คิดว่าน่าจะอธิบายในส่วนของแนะนำเรื่องการเล่น Luciano แล้วครับ ส่วนนี้ นี่ตันติดอยู่ ถอยก่อน
残りさんじゅうびょう。
หนึ่ง สอง สาม โอเค สเตเดียกด เอช เอส ครับ แต่คนอื่นโดนหมด อันนี้ผมว่าน่าจะโดน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำจังหวะให้เพื่อนได้ก็โอเค คุ้มค่าอยู่ เพราะอย่างว่า <coughs> เพราะอีกฝ่ายครับ เขาจะเดินไม่ได้ละ สำหรับ การใช้การ์ดสตันปักหัวก็อย่างที่ผมทำให้ดูครับ แบบตะกี้เลย ปักหัวก็ง่ายครับ ไม่ได้ยาก พยายามปักใส่ตัวละครที่พยายามยึดฐานนะครับ แล้วมันจะการันตีโดนแน่นอน ส่วน เอช เอส ก็พยายามใช้หลังสับสิบวิไม่ก็หนึ่งนาทีก็ได้ครับ พยายามใช้ช่วงจังหวะนี้แต่ว่าต้องดูนะครับ ว่าอีกฝ่ายเขามีใครใส่บาเรียไหม อันนี้คือหลักการเล่น Luciano ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก โอเค ไปเนื้อหาถัดไปดีกว่าครับ วิดีโอนี้อาจจะเป็นวิดีโอที่ผมทำมาเพื่อแถมนิดหน่อยก็ได้